สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเดือนนี้เรามาพบกับกองแถบคงอีกแล้วนะครับแล้วว่าวันนี้นะครับผมจะมาสอนการเปิดใช้ปลาหรือว่าโชว์ฮิตบล็อกในเกมโซกันนะครับจะเป็นยังไงเราไปดูอินโทรกันก่อนเลยค่ะคลิปนี้สนับสนุนโดยร้านสลัดบั็อกโซ่ร้านรับกดผลปีศาจกดเกมพาและกดเพชรในราคาเลทสีกดผลปีศาจบ็อกฟู้ดกดเกมพาร์ทบ็อกฟู้ดกดผลปีศาจคิงเลกาซี่กดเกมพาร์ทคิงเลกาซี่รับกดเพชรออสตาทาวเวอร์ดีเฟนส์กดเพชรอนิเมะดีเมนชั่นกดเพชรอนิเมะมาเนียให้สนใจ อย่าลืมมเข้าไปที่ร้านลิงเพจใต้คลิปนะคับนะครับ,รบก็การเปิดใช้ปานเนี่ยคือเขาเรียกกันนะครับว่าเป็นปานนะเป็นปานในโซนะครับแต่จริงๆมันไม่ใช่ปานนะมันเป็นแค่การโชว์ฮิตบ็อก์เท่านั้นนะคะฮิตบ็อกก์ก็คืออ่าอ่าที่เราโจมตีไปเนี่ยมันยังจะขึ้นค้างให้เราเห็นนะคบเหมือนเป็นเทคนิคนะคบการทําให้เราฟันง่ายขึ้นนะคบให้เราฆ่าศัตรูได้ง่ายขึ้นเป็นการโชว์แบบดีเลย์ประมาณ2วินะคบในการโชว์ฮิตบ็อก์ที่เราฟันไปเมื่อ ให้เรากดมาที่หน้าเซตติ้งนะให้ขึ้นไปข้างบนแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับท่านผู้ชมอาจจะเห็นไอ้โชว์ฮิตบล็อกเนี่ยด้านล่างสุดนี้อันเนี้ยอาจจะเป็นแบบเป็นกันกระบาดอยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าผมติ๊กถูกไปแล้วละก็ให้ทุกคนติ๊กถูกไันเลยแล้วเราก็จะได้โชว์ฮิตบล็อกมานะครับลองเอาดาวขึ้นมาดูนี่นะครับเป็นการโชว์ฮิตบล็อกดีเลยประมาณสองสามวินะครับว่าเราฟันอะไรไปบ้างมันจะทําให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าคนอื่นจะไม่เห็นของเรานะ โอเคนี่มันจะทําให้เราเล่นง่ายขึ้นนะคบแล้วก็พวกไฮไลท์นี่ชอบไปใช้กันแต่เวลาไฮไลท์ผมจะไม่เปิดเพราะมันเกะกะนะครับดูดูนะครับนี่มันจะเป็นอย่างนี้เลยไอคาตาะก็อาจจะเป็นแบบโชว์ฮิตบล็อกอีกรูปแบบหนึง่งเพราะการฟันมันคนละอย่างกับทวนยาวนะครบไอที่ผมใช้ส้มเนี่ยก็คือสกินของทวนยาวนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นการโชว์ฮิตบล็อกให้เราเล่นง่ายขึ้นว่าเราฟันตรงไหนไปบ้างให้เรากลับมาฟันตรงนี้นาตามฮิตบล็อกของเราก็ได้นะครับง่ายขึ้นตั้งเยอะเลยนะครับอ่อาก็สำหรับวันนี้นะครับ ถามเลยเพิ่มเติมนะก็สามารถถามในคอมเมนต์ได้นะครับว่ามีอะไรสงสัยก็ถามกันมาได้นะครับโอเค okay. แล้วเดี๋ยววันนี้ผมก็จะไลฟ์สดด้วยนะทุกคนเตรียมรอดูได้เลยไปแล้วสวัสดีครับ